สวัสดีหมู่เฮาชาวคริปโตทุกคนด้วยนะครับ อยู่กับรอบวันแห่งคริปโตคนดีคนเดิมอีกเช่นเคย กับวันจันทร์ที่ ยี่สิบสี่ มีนาคม BTC ตอนนี้ได้ดีดขึ้นแถวๆ แปดหมื่นห้าพัน ดอลลาร์ โดยเมื่อเช้าปิดแท่ง day บวกไปประมาณ สามเปอร์เซ็นต์เดี๋ยวมาดูกันว่าจะยืนเหนือ แปดหมื่นห้าพัน ดอลได้นานไหมเหรียญน้องเล็กอย่าง Ethereum ก็ขึ้นขึ้นลงลงแถวๆ พันเก้าร้อย ถึง สองพัน ดอลลาร์เช่นเดียวกันนะครับ ในฝั่งของเอาคอยเนี่ยก็กลับมาทรงๆ จะเห็นได้ว่าราคาก็มีเขียวและแดงปะปายปนกันไป BTC ภาพไตรมาสแรกนี้เหลืออีกประมาณอาทิตย์กว่าๆก็ใกล้จะจบแล้วนะครับ ตอนนี้ Bitcoin ยังอยู่ในแดนลบกว่า แปดเปอร์เซ็นต์แต่ของ Ethereum ภาพ คิว หนึ่ง นี่แทบกระอักเลือดเลยก็ว่าได้นะครับ ตอนนี้ลบอยู่เกือบ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ขยับลงมาดูภาพมัน Bitcoin ตอนนี้พลิกกลับมาอยู่ในฝั่งบวกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ โดยตอนนี้บวกอยู่ที่ หนึ่งจุดเก้าสี่เปอร์เซ็นต์ส่วน Ethereum สิ้นเดือนนี้มีแววปิดแดงตอนนี้ลบอยู่ สิบเปอร์เซ็นต์ซึ่งมองจากสถิติครั้งนี้จะเป็นครั้งที่ สาม ในการปิดแดง แต่ทุกคนจะเห็นได้ว่าเดือนไหนถ้าปิดแดงเดือนต่อไปจะกลับมาเขียวนั่นเอง ในฝั่ง Total Liquidation ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมาสายซิ่งประมาณ เจ็ดหมื่นเจ็ดพัน คนลืมกำเบรกแหกโค้งกันไป มูลค่าเสียหายกว่า หนึ่งร้อยสี่สิบหก ล้านเหรียญสหรัฐ จะเห็นได้ว่าช่วงนี้ตัวเลขความเสียหายได้ลดลงไปเยอะพร้อมกับความผันผวนในตลาด Fear and Greed Index วันนี้อยู่ที่ สี่สิบห้า จากเมื่อวาน สามสิบ เพิ่มมา สิบห้า หน่วยตลาดตอนนี้ยังทรงๆอยู่แถวๆโซนกลัวและโซนกลางๆ อัปเดตตลาดภาพรวมกันไปแล้วเดี๋ยวพามา recap ข่าวก่อนหน้านี้ที่น่าสนใจและทุกคนพูดถึงกันบ้างดีกว่านะครับ อันแรกเลยก็คือกองทุนระหว่างประเทศหรือ IMF ได้นำ Bitcoin และสกุลเงินคริปโตอื่นๆเข้าระบบการเงินโลกอย่างเป็นทางการ โดย IMF ได้ปรับปรุงคู่มือดุลการชำระเงิน Balance of Payment Manual โดยมีชื่อว่า บี พี เอ็ม เจ็ด เกิดจากการหารือร่วมกันมากกว่า หนึ่งร้อยหกสิบ ประเทศ และคาดว่าจะเป็นแนวทางสำหรับการจัดทำสถิติการเงินระหว่างประเทศในอีกหลายปีข้างหน้า เพื่อรองรับบทบาทที่เพิ่มขึ้นของสินทรัพย์ดิจิทัล คู่มือฉบับใหม่นี้ได้จัดหมวดหมู่ให้คริปโตเคอเรนซีและสินทรัพย์ดิจิทัลประเภทโทเค็นต่างๆ เข้าไปในระบบการรายงานเศรษฐกิจโลก โดย BTC และสกุลเงินดิจิทัลได้รับการจัดเป็นสินทรัพย์ที่ไม่ได้ผลิตขึ้น และไม่ใช่สินทรัพย์ทางการเงิน หรือ non-produced non-financial asset ซึ่งหมายถึงเป็นสินทรัพย์ที่มีมูลค่าแต่ไม่ได้เกิดจากกระบวนการผลิต และไม่มีพันธะผูกพันทางการเงินกับผู้อื่น ในขณะที่ stablecoin ถูกจัดเป็นเครื่องมือทางการเงินหรือ financial instruments อีกทั้งการถือครองโทเค็นที่เชื่อมโยงกับแพลตฟอร์มเช่น Ethereum และ Solana อาจถูกมองว่าคล้ายกับการถือหุ้นต่างประเทศ เนื่องจากผู้ถือครองอยู่คนละประเทศกับที่ตั้งของแพลตฟอร์ม ยิ่งไปกว่านั้นทาง IMF ได้กำหนดให้การนำเงินดิจิตอลมาฝากเพื่อช่วยรับรองธุรกรรมหรือที่เราเรียกว่า staking และการขุดถือว่าเป็นการให้บริการ โดยการขุดและการทำ staking จะถูกบันทึกเป็นการส่งออกหรือนำเข้าบริการด้านคอมพิวเตอร์ และผลตอบแทนจากการ staking อาจถูกจัดเป็นรายได้ขึ้นอยู่กับลักษณะของการถือครองนั่นเองเรียกได้ว่าการปรับคู่มือการเงินโลกอันนี้เป็นการปรับครั้งใหม่และส่งผลดีต่อตลาดคริปโตเลยก็ว่าได้ เพราะสิ่งนี้เป็นตัวช่วยในการให้ประเทศต่างๆนำแนวทางและแนวคิดไปปรับใช้ในประเทศของตนเองนั่นเอง ซึ่งในอนาคตจะเป็นยังไงก็ต้องมาติดตามกันต่อไป ถัดมาอยากพูดถึง Bo Hines ผู้อำนวยการคณะที่ปรึกษาประธานาธิบดีด้านสินทรัพย์ดิจิทัลนะครับ โดยแกได้ไปให้สัมภาษณ์ในรายการพอดแคสต์ Crypto in America และได้บอกเป็นนัยเกี่ยวกับนโยบายการซื้อบิตคอยน์เพิ่มของรัฐบาลสหรัฐ โดยอาจใช้กำไรจากการขายทองคำในคลังเพื่อมาซื้อบิตคอยน์เป็นทุนสำรองเพิ่ม โดยแกได้พูดถึงร่างกฎหมาย Bitcoin Act of สอง พันยี่สิบห้า ที่เสนอโดยสวซินเทียลูมิสให้ซื้อบิตคอยน์จำนวน หนึ่ง ล้านเหรียญหรือตีเป็นประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ของจำนวน total supply ทั้งหมดภายใน ห้า ปี โดยใช้ทองคำสำรองของธนาคารกลางเป็นแหล่งทุนนั่นเอง โดยเจ้าตัวคิดว่าถ้าเราสามารถทำกำไรจากทองคำในคลังสำรองได้จริง และนำมาซื้อบิตคอยน์เนี่ยมันก็จะไม่กระทบต่อภาษีประชาชน อย่างที่ป๋าทรัมป์แกบอกนะครับว่าการซื้อบิตคอยน์จะต้องมาจาก budget neutral ความหมายก็คืองบประมาณกลางจากการระดมทุนหรืออะไรก็ได้ที่ไม่ได้มาจากภาษีประชาชนนั่นเอง โดยส่วนตัวมองว่าหากมีการใช้ทองคำเพื่อซื้อบิตคอยน์อย่างที่ว่าจริงๆ มันจะเป็นการเปลี่ยนแนวทางของสหรัฐเป็นอย่างมาก และคิดว่าการที่ทำแบบนี้คงต้องผ่านการเห็นชอบจากทางสภา รวมถึงคงมีคนคัดค้านเรื่องนี้อย่างแน่นอน ซึ่งจะจริงอย่างที่พี่แกว่าไหมเดี๋ยวได้รู้กัน ต่อมาเมื่อวานนี้ป๋า Saylor ผู้ร่วมก่อตั้ง Strategy คนดีคนเดิมของเราเนี่ยออกมาโพสต์ผ่าน X นะครับ โดยส่งสัญญาณเหมือนจะเตรียมซื้อบิตคอยน์เพิ่มเติมหลังจากไม่กี่วันก่อนบริษัทได้ประกาศระดมทุนจากการเสนอขายหุ้นบุริมสิทธิ์เพิ่มจาก ห้าร้อย เป็น เจ็ดร้อยสิบเอ็ด ล้านเหรียญสหรัฐ โดยเมื่อ อี พี ที่ ยี่สิบสาม เราก็เพิ่งพูดไปนะครับว่า Strategy ได้เข้าซื้อบิตคอยน์เพิ่มเติม หนึ่งร้อยสามสิบ บี ที ซี ซึ่งจากสถิติที่ผ่านมาตัวเลขหลักร้อยนี่ถือว่าน้อยมากๆในรอบหลายปีนะครับ แถมยังโดนนักด่าบิตคอยน์อย่างปีเตอร์ชิฟออกมาเม้นแซวนะครับว่าทำไมซื้อน้อยจังเงินใกล้จะหมดแล้วหรอ เอาวันนี้แกก็เลยจัดเต็มเลยระดมทุนขายหุ้นเพิ่มเพื่อเอามาซื้อบิตคอยน์และเป็นเงินหมุนเวียนในบริษัท โดยคิดว่าถ้าซื้อรอบนี้ยอดถือครองบิตคอยน์ในบริษัทคงทะลุ ห้าแสน บี ที ซี แน่ๆ เพราะตอนนี้ถืออยู่ที่ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพันสองร้อยหกสิบหก บี ที ซี และมีต้นทุนซื้อเฉลี่ยอยู่ที่ หกหมื่นหกพันสามร้อยแปดสิบสี่ ดอลลาร์นั่นเอง ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องมาลุ้นกันนะครับว่า strategy ของอาเฮีย Saylor เนี่ยยอดซื้อจะทะลุ ห้าแสน เร็วๆนี้ไหม เพราะตอนนี้การเสนอขายหุ้นที่ว่ามายังไม่ได้ปิดดีลอย่างเป็นทางการนะครับ ซึ่งจะเป็นยังไงก็ต้องมารอดูไปด้วยกัน จบกันไปแล้วนะครับกับข่าวที่นำมา recap ให้ทุกคนฟังในวันนี้คิดเห็นกันยังไงก็สามารถคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้เสมอ สุดท้ายอย่าลืมรัดเข็มขัดกันให้แน่นไว้ด้วยจะได้เตรียมพร้อมกับสถานการณ์ของตลาดไม่ว่าจะขึ้นหรือลง และเช่นเคยถ้าชอบอย่าลืมกดติดตามรอบวันทันคริปโตไว้ด้วยนะครับจะได้ก้าวทันไปด้วยกันสำหรับวันนี้ IMF มาแต่ลาไปก่อน สวัสดีครับ